พี่ปองก็อยู่โคราชครับผมพี่ไก่ก็อยู่กรุงเทพครับ มา ขึ้นไลฟ์กันแทบทุกคนครับผมที่ผมเข้าไปเนาะส่วนมากก็ ไม่เป็นครับผม
แล้วก็แชนะปูสัน
เดี๋ยวต้องไปดูช่องแดงก่อนครับสุดรอนะจ๊ะ คุณสุจิตราสวัสดีพี่ฟ้าครับผม คุณ พี่เปเป้ก็สวัสดีนะครับพี่ปองโคราชครับผมป.2 ป.2 แบบนั้นมันก็ต้องมีค่าชดเชยให้กันบ้างเลยครับผม คุณชุติมาก็สวัสดีทุกท่านรอบห้องครับผมอย่างน้อยก็จ่าย 80% ก็ยังดีไงครับ ทุกกำลังใจเนาะครับผม ยังไม่ไปถึงบ้านใครก็ขอโทษขออภัยครับผมพีเตอร์ทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่น้องปองป่ายครับผม สวัสดีพ่อพี่เปเป้อยู่โคราช พี่นินจาก็อยู่โคราชครับผมคุณสุจิตราไกลแล้วกรมแรงงานการสังคม อยู่ใกล้ๆนั่นแหละเคหะ ให้ขึ้นทุกอย่างเนาะแต่ว่าทุกวันนี้คนที่ผ่านเขาก็ กลับมาขึ้นไลฟ์กันหมดแล้วครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะยอดเลย ถ้าเป็นผมนี่หงายท้องแล้ว <coughs> ไม่เหลือ นะครับผม สงสัยได้กลับกรีดยาผมกลับมาก็บางทีก็ลงไลฟ์เนาะเพลียๆก็ตอบได้นิดๆหน่อยๆครับคอมเมนต์เพื่อน ค่อยตอบกลางวันมี Play Store เลยครับผมพี่สุนทร Play Store ครับผม กดไป Play Store แล้วก็ พี่กรานก็สวัสดีพี่ฟ้าโสภาครับผม พี่สุนทร มาเด้อกินกระลิงปิงครับเอ้ยไม่ใช่มาดันครับผม โอ้พี่รัฐสวัสดีพี่ช่วยครับคุณสุจิตราสวัสดีพี่วัดครับผม น้องสาวลาวก็สวัสดีคุณวัดครับ พี่ อ๋อทำไมไม่เลื่อนเนาะพี่ไก่พี่เปิดตาฟังเสียงเด้อน้องป้อมขับรถอยู่โอเคครับพี่ไก่ครับผมคุณสุจิตราก็สวัสดีพี่ไก่ได้เห็นเนาะ วัฒนธรรมอาหารการกินของแต่ละพื้นที่ครับพี่ฟ้าบอกว่าเฟ เนาะ <coughs> ชาไทย ชาไข่มุกครับผมแล้วก็ คุกกี้ครับผมไม่รู้ดันกันไปทางไหนหมดครับผม พี่สมรักก็ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่ปอง เอามาแกงกะทิปลา ขนาดหน้าที่บ้านก็ตั้งแต่จบมาเนาะ ไอ หลังปีใหม่มาแกก็ไม่ น้องกาฟิลสวัสดีไม่เป็นครับผม
กระทบชนะปูสัน
เดี๋ยวต้องไปดูช่องแดงก่อนครับไงบ้างเนาะพี่กรานครับผม โอ้ย เดี๋ยวน้องจะไปดูด้วยเนาะครับผมคุณสุจิตราก็สวัสดีพี่เปเป้ครับผมพี่สุ น้องเก็บก็สวัสดีพี่ฟ้าครับผม พี่วิภาพรสวัสดีน้องกิฟครับพี่ปองสวัสดีครับน้องกิฟ พี่กรานก็สวัสดีครับคุณทวี พี่ทวีสวัสดีคุณสุจิตราครับ ให้ขึ้นทุกอย่างเนาะแต่ว่าทุกวันนี้คนที่ผ่านเขาก็ กลับมาขึ้นไลฟ์กันหมดแล้วครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะครับผม พี่ใหม่ก็สวัสดีครับคุณสวยสุจิตรานะครับผม พี่ปองก็สวัสดีพี่ไก่ครับ พี่ไก่นวมนสวัสดีคุณปีเป้ครับพี่นินจาสวัสดีพี่ปองโคราชครับพี่ เพิ่งผ่านนาทีแล้วก็ต่อด้วย รออีก2 จะ 3 เดือนแล้วครับผม คุณปุ้มปุ้ยก็ทักทายนะครับพี่รุ่งนภาครับผม จากพี่ๆน้องๆทุกๆคนครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับผม คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรี โอ้ย เดี๋ยวน้องจะไปดูด้วยเนาะครับผมคุณสุจิตราก็สวัสดีพี่เปเป้ครับผมพี่สวย เนาะถ้าเป็นบ้านเราสมัยก่อน น้ำพริกแมงดาแล้วก็ ไอ พี่สมรักก็สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ไก่นวมนนะครับ พี่ปองก็สวัสดีครับคุณสุจิตราครับผมพี่สุนทร ก็ ทักไปหลังบ้านเนาะให้พี่สุนทรหน่อยเด้อ สวัสดีพี่กรานครับผม เป็นยัง10 คนเนี่ยแนะนำ10อย่างครับไม่เหมือนกันสักอย่าง <laughs> ไม่รู้จะเอาตัวไหนเนาะ อนันตพัฒน์บอกว่าหักประกันสังคมทุกเดือนแต่พอเช็คดูขาดจ่ายเกือบปีครับโอ้ยับ แล้วกันแบบนี้นินจาครับผม พี่เพื่อนๆตลอดนะครับผม ไม่ว่าจะไปช้าไปไวก็ไป เหมือนเดิมเนาะครับผมนะครับผม สงสัยได้กลับกรีดยาง ผมลงไลน์นี้โอ้แป๊บเดียวครับผม กะว่าจะ สมสมัย ก็ไปไม่ได้ก็ไปเปิดตานอนครับผม พี่ปองก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับพี่สมรักเนาะครับผมก็จับไม้จับมือกันได้เลยเด้อครับผมพี่ปองครับครับผมแต่ว่ามันเปรี้ยวเกินเนาะ กะลิงปิงก็ยังว่า เปรี้ยวแบบพอดีพอดีครับอันนี้โอ้โห ไม่ไหวอร่อยมากจ้า วันนี้น้องก็ แกงไอ้นี่ครับผมแกงไก่เนาะ แกง หน้าเก่าหน้าเดิมเนาะ อยู่ด้วยกันอีกยาวไกลครับผม คุณการก็สวัสดีครับ คุณอนันตพัฒน์ทักทายนะครับผมน้องกาฟิวสวัสดีคุณแม่นะครับ พี่ฟ้าเว่าเขมร <laughs> ขอบคุณครับผม คุณสุจิตราก็สวัสดีพี่รุ่งนภานะครับ กลับบ้านกลับบ้าน ไปหาวิ่งจ็อบเอา ส่งของ สวัสดีครับพ่อสุพลสวัสดีครับ น้องกาฟิวครับผม ไป พี่ปองก็สวัสดีครับ พี่ไก่นวมนนะครับผม เมื่อวานนี่แหละครับ ไปบ้านสวนมาน้องโตนก็เห็นด้วยหรือครับ แอบดูอยู่ <laughs> เห็นอยู่ พี่ปองก็สวัสดีครับ คุณเปเป้ครับ เปเป้บอกขึ้นห้านพร้อมกันค่ะใช่เลยครับผม ต่างคนก็ขึ้นเยอะมากครับ2 ทุ่มนี่ อยู่ไหมครับ แม่วิภาพรตอบผมหน่อยครับ ได้เปิดบ้านไหมช่วงนี้ เปิดอยู่นะ วันนี้เนาะ พี่ไม้ก็ เขมิน น้องกาฟิลสวัสดีครับ คุณแม่ชุติมานะ